อย่าหวั่นไหว ในวันที่อ่อนแอ อย่ายอมแพ้ในวันที่เจอแค่ปัญหา อย่าร้องไห้จนหมดแรงลุกขึ้นมา อย่ามีน้ำตาให้กับคน ที่ไม่เห็นค่าในตัวเรา อยากรู้ตัวตน ต้องทนดูใจ อยากรู้ใจใคร ต้องใส่ใจคน อยากรู้นิสัย อย่าพึ่งร้อนรน เพราะคนทุกคน รู้หน้าไม่รู้ใจ บางสิ่งบางอย่างชอบใจก็ต้องเก็บเอาไว้ ไม่ชอบใจยิ่งต้องเก็บเอาไว้ ผู้ใดมีความอดทนมากกว่า ผู้นั้นคือผู้ชนะ อย่าเอาสมองไปจดจำ สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์เลย เพราะแสวงหาไม่ใช่รอคอย เพราะความรู้เลิศลอยไม่ใช่รอคอยวาสนา เพราะขยันอดทนไม่ใช่บนบานเทวดา ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ชีวิตคนมีสี่ทุกข์ มองไม่ทะลุ สละไม่ลง แพ้ไม่เป็น ปล่อยวางไม่ได้ เวลาใครนินทาหรือว่าเรา หากมันไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ ให้คิดซะว่ามันก็เหมือนกับการส่งไปรษณีย์ ถ้าไม่มีผู้รับ เดี๋ยวมันก็ตีกลับไปหาผู้ส่งเอง ปล่อยชีวิตให้มีความสุข อย่าไปทุกข์กับเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป จงเริ่มทำสิ่งใหม่ให้ดีกว่าเดิม ชีวิตหนึ่งเกิดมาไม่มีอะไรมาก ขอแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุข โดยไม่ไปรบกวนคนอื่น ชีวิตมีแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมาก สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ใครจะคิดอย่างไรก็ช่างมัน ความสุขความทุกข์ ที่ได้แวะเวียนเข้ามาหาเรา ก็เพื่อให้ใจเราได้เรียนรู้ พักเดียวเดี๋ยวมันก็จางหายไป ยามสุขอย่าลุ่มหลง ยามทุกข์อย่าท้อแท้ เจริญธรรม